ผมมีเทคนิคหนีอยู่นะครับก็คือเราต้องล่อให้นางอ่ะวิ่งมาหาเราก่อนครับขั้นแรก ล่อแล้ววิ่งให้ทัน นางมาไหม ถ้านางไม่มาไม่เป็นไร อุ้ย ถ้านางไม่มาปุ๊บถ้านางไม่มาปุ๊บว่าไงแล้วรอให้นางวิ่งมาหาเราก่อนขั้นแรกเสร็จแล้วเราวิ่งเข้าตู้ ปุ๊บปั๊บ มาปะ อ้าวต้องให้นางมาหาเราก่อนครับเพราะว่าเราต้องวิ่งสวนทางกับนาง เราต้องล่อนะต้องล่อให้นางออกมา รอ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 ให้นางมาก่อนมาปะ รอให้นางมา
領域展開。無量空処。
โอเค โอเคมาจริงมาจริง
<laughs>
มาจริง
พี่กิตแม่งโคตรเหลี่ยมอ่ะ โอ้โห
มาจริง มาจริงมาจริงมาจริง
มาปุ๊บผมแตกปั๊บเลยอ่ะโอ้โหพี่กิตแม่งเหลี่ยมจัด
มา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 ใหม่ใหม่ขอโทษโทษโทษ ยังครับยัง โอเค นางมาแล้ว นางไม่มาว่ะต้องล่อไงให้นางมาวะเนี่ย โอเคมาแล้ว ไอ้เวรได้ <laughs> ไม่ทันนะจริงจังทำไงให้ได้ให้นางมาอีกทีได้ไหมจริงจังทำได้ใช่ไหมอ๋อ
เอ้ยจริงจังจริงจังไม่
ไม่ใช่
pro player ว่ะ
รอรอมาล่อมันยังล่อมาล่อมาตรงนี้แล้วเราต้องวิ่งตามกับมันวิ่งสวนทางกับมัน ต้องล่อให้มันมาให้ได้ก่อนขั้นแรกล่อมา โอ้ยแค่ล่อมันแค่ <laughs> จริงจังแม่งกระเด็นแบบเอื้อ มาป่ะ โอ้ย วิ่งอยู่ เอา
ทำได้กี่ได้ไงวะพี่
ตี แอบเลยนางมันเอ้ยนางบักนางบักนางบักแล้วทุกคนมาได้แล้วนางบัก ทุกคนมาวิ่งมาแล้วนางบักแล้วนาง <laughs> ตีตีมันบักมันบักอันนี้มันบักอันนี้มันบักจริงบักจริง
พี่มาใหม่
เห็นป่ะมันบักมันบัก <laughs> เสีย โกโกโจกูขาดครึ่ง
ごめん、天ない。
โกโจยังไม่ได้เอ้ยเธอดอกมาโอเคสวย
กูยังไม่ทันได้กางอาณาเขตเลยน้อง
เดี๋ยวทุกคน โกโจยังไม่ได้กางอาณาเขตเลยโกโจไม่ขาดครึ่ง
ให้กูกางอาณาเขตก่อน
หน้ามันตลกไม่ยอม
กำลังจะโชว์ท่าที่เพิ่งได้มาจากพิจิตรเลย
เลยมีเวลาตลกไปไปทุกคนวิ่งไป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 
โอ้ย
อะไรใครเขากรีดกันบ้าหรือเปล่าเพอเจอ จังผีมายัง เฮ้ยไม่มาเหี้ยอะไรจ้า
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอย่าล่อมาอย่าล่อมา
ตาย กูวิ่งแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยใครก็ได้เก็บกุญแจให้ทีดิตรงกล่องอะตรงกล่องอะผีอยู่ตรงไหนวะ
กล่องไหนพี่ไม่มีกุญแจ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้หน่วยดูต้นทาง ตกใจจนกรี๊ดอะไรเหี้ยโอ้ยแม่งมาแล้วไอ้สัส เฮ้ยกูกูแอบกูแอบกูแอบ มันมาแล้วมันมาแล้ว มัน ตีเปิดแล้วตีเปิดแล้วเหรอเปิดได้ยังตีไปยังมีคนไปยัง ใคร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 เก็บกุญแจได้ยัง
กุญแจอยู่ไหนพี่
กุญแจอยู่ไหนพี่เอาชิบหายกุญแจอยู่ไหนพี่ ไอ้จ้า เฮ้ยผีไปแล้ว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 
โอเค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  กูจะหลุดอีกเฮ้ยได้จริงกูต้อง
อุ้ยไอ้เหี้ยกู พยายามอยู่ปุ๊บปุ๊บหลบ เอาแล้วกุญแจอยู่ไหนอะกุญแจอยู่ไหนอะเอ้าเฮ้ย อย่าบอกว่าบั๊กอะ ไปไหน ไปเปิดหาอะไรผมอยู่กุญแจ ตีตีกุญแจ กุญแจบั๊กกุญแจบั๊กทุกคนกุญแจบั๊ก อ๋อต้องออกก่อนเพราะว่ากุญแจบั๊กเอาใหม่เอาใหม่เริ่มใหม่ขอขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่พี่ขอใหม่ ไปออกเถอะ